สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Like Magic หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ หวังว่าข้อความเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาพบเจอนะคะ แต่ถ้าอันไหนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีก็ให้ทิ้งมันไปนะคะ อย่าเก็บมาใส่ใจ ขอให้เวทมนต์รายล้อมอยู่รอบตัวของทุกๆคนนะคะ เอ่อ วันนี้เรามาดูกันว่าพลังงาน full moon ใน เอ่อ ราศีพิจิก Full Moon in Scorpio เอ่อ พลังงานเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้างนะคะ Universe สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรที่อยากจะบอกเรา เออ ไม่ได้แม่นในเรื่องของโหราศาสตร์สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเท่าที่อ่านมาเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องปลดปล่อย เอ่อ สิ่งเก่าๆในอดีตไปได้แล้ว ช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกอ่อนไหวในเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อันนี้เรามาดูเพิ่มเติมว่าพลังงาน เออ ตรงกลางพลังงานจาก Universe พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขามีอะไรที่อยากจะบอกเราในช่วง full moon นี้นะคะ อืม อาจจะต้องถึงเวลาที่เราพักผ่อนจริงๆค่ะ พักผ่อนจัดการสิ่งเก่าๆภายในภายในของตัวเอง หรือเปล่านะคะ อาจจะต้องเนี่ยต้องลองลองหาอะไรทำเพื่อเป็นการพักผ่อน พักผ่อนตัวเองบ้างนะคะ เรากำลังทำสิ่งนี้เรากำลังทำเอออยู่ในกระแสของพลังงาน ตอนนี้ ปล่อยให้พลังงานเป็นไปตามกระแสเลยค่ะ เรา เราอยากจะทำอะไรหรืออะไร ให้เราพักสักนิดนึง ให้เราหาเวลาพักบ้างนะคะ จัดการกับสิ่งต่างๆ ความรู้สึกต่างๆที่ช่วงนี้อาจจะกำลังขึ้นมากวนใจเรามากสักนิดหนึ่ง ให้เราเออปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็ทิ้งมันไปได้เลยค่ะ อะไรที่เรากำลังทำอยู่ อืม ตั้งใจที่จะทำอยู่ให้เราทำไปได้เลยค่ะ แต่ว่าให้หาเวลาพักผ่อนบ้างสักนิดนึง เราเก่งอยู่แล้วเราทำได้ อืม พลังงานช่วงนี้เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะ จะเป็นอยู่ประมาณนี้ อะไรที่มันผุดขึ้นมา ความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมาให้เรารู้สึกให้เราทำความเข้าใจกับมัน จัดการกับมัน แล้วเราก็ถึงจะปล่อยมันไปได้นะคะ อืม You never be alone คุณไม่เคยอยู่ตัวคนเดียวเลยนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคอยนำทาง คอยนำทาง คอยเยียวยาคุณอยู่ โอ้ มี your soulmate ใครบางคนอาจกำลังจะได้เจอรักแท้ หรือว่าที่คุณเจออยู่อาจจะเป็นรักแท้ก็ได้นะคะ หรือว่ากำลังจะได้ เจออะไรที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณให้คุณรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้น รู้สึกสนุก รู้สึก enjoy กับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ อ๋อ ใช่จริงๆด้วย เออ ช่วงนี้ให้เรา balance balance ตัวเอง balance energy balance พลังงานของเรา balance ความรู้สึกของเราให้ให้ให้สมดุล พยายามให้ทุกส่วนสมดุลนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ อืม ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย